สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องระบอบเผด็จการนะครับ งั้นเรามาทำความรู้จักกับความหมายของ ระบอบเผด็จการนะครับเผด็จการนะครับหมายถึงการปกครองที่เน้นอำนาจรัฐเหนือสิทธิเสรีภาพนะครับของบุคคล ซึ่งต้องอยู่ภายใต้การบริหารโดยบุคคลคนเดียวหรือกลุ่มบุคคลกลุ่มเดียวนะครับ มีอำนาจในการตัดสินใจ ที่เด็ดขาดทำให้ประชาชนต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐนะครับ หากประชาชนไม่ปฏิบัติตามนะครับจะถูกลงโทษด้วย มาตรการต่างๆอย่างเคร่งครัดนะครับ ต่อมานะครับ หลักการของการปกครองในระบอบเผด็จการนะครับ1นะครับอำนาจอธิปไตยนะครับเป็นของผู้นำนะครับ ในระบอบเผด็จการนะครับถือว่าบุคคลในที่ ขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศนะครับ นั้นจะต้องเป็นผู้ครองอำนาจสูงสุดโดยสมบูรณ์และเด็ดขาดนะครับ โดยถือว่าผู้นำมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมในทุกๆด้าน และสามารถนำพาประเทศสู่ความเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงได้นะครับ 2นะครับ การควบคุมการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนนะครับ การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนนะครับ ทั้งการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐนะครับ การชุมนุมประท้วงมักถูกปราบปรามอย่างรุนแรงจากรัฐ ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงอำนาจของรัฐที่มีความเด็ดขาดนะครับ โดยไม่ฟังเสียงของประชาชนส่วนใหญ่ภายในประเทศนะครับ 3นะครับการควบคุมเสรีภาพ ในระบอบเผด็จการนะครับมีความเชื่อว่าการควบคุมเสรีภาพของประชาชนจะทำให้รัฐมีเสถียรภาพที่มั่นคงนะครับ ประชาชนไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของรัฐอย่างเปิดเผยได้นะครับ 4. การไม่ยอมรับความเสมอภาค การปกครองระบอบเผด็จการนะครับมีความเชื่อว่าบุคคล มีความแตกต่างกันทั้งในเรื่องถิ่นกำเนิดสถานะของบุคคล สถานะทางเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ก่อให้เกิดการแบ่งแยกบุคคลออกเป็น2กลุ่มนะครับ นั่นก็คือ ชนชั้นปกครองกับชนชั้นผู้ถูกปกครองนะครับ ซึ่งชนชั้นปกครองจะมีสิทธิ์ในการปกครองประเทศนะครับ ต่อมานะครับรูปแบบการปกครองในระบอบเผด็จการนะครับ การปกครองในระบอบเผด็จการนะครับสามารถจำแนกรูปแบบการปกครองได้เป็น5ประเภทดังนี้นะครับ 1. ระบอบเผด็จการทหารนะครับเป็นระบอบการปกครองที่คณะผู้นำฝ่ายทหารเป็นผู้ใช้อำนาจเผด็จการในการปกครองนะครับ การใช้อำนาจอาจใช้ได้โดยตรงหรือโดยอ้อมที่ผ่านการสนับสนุนของฝ่ายพลเรือนะครับ และมักจะใช้กฎอัยการหรือรัฐธรรมนูญ ที่คณะของตนสร้างขึ้นเป็นเครื่องมือในการปกครองนะครับ ต่อมานะครับ ระบอบเผด็จการคอมมิวนิสต์นะครับ เป็นระบอบการปกครองที่พรรคคอมมิวนิสต์เพียงพรรคเดียวนะครับ ได้รับการยอมรับหรือสนับสนุนจากกลุ่มบุคคลต่างๆ และกองทัพให้เป็นผู้ใช้อำนาจในการปกครองประเทศ ระบอบเผด็จการคอมมิวนิสต์นะครับ แตกต่างจากระบอบเผด็จการทหารนะครับ ที่สำคัญก็คือนะครับ ระบอบเผด็จการทหารนะครับ จะควบคุมเพียงกิจกรรม การเมืองของประชาชน แต่ระบอบเผด็จการคอมมิวนิสต์นะครับ จะใช้อำนาจเผด็จการควบคุมทั้งด้านการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจ และสังคมนะครับ รวมทั้งการดำเนินชีวิตของประชาชน นักรัฐศาสตร์นะครับ บางคนเรียกระบอบเผด็จการคอมมิวนิสต์นะครับ อีกอย่างหนึ่งว่าระบอบเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จนะครับ ประเทศที่มีการปกครองในรูปแบบนี้นะครับ ก็มีสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ เป็นประเทศที่ปกครองโดยระบอบ เผด็จการคอมมิวนิสต์นะครับ 3นะครับ ระบอบเผด็จการฟาสซิสต์นะครับ ก็คือการปกครองที่ให้ความสำคัญ กับผู้นำว่ามีสถานภาพพิเศษเหนือกว่าบุคคลอื่นๆนะครับ โดยประชาชนมีหน้าที่ที่ต้องเชื่อฟังผู้นำนะครับ เพื่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้าของประเทศอย่างรวดเร็วนะครับ ประเทศที่มีการปกครองด้วยระบอบเผด็จการฟาสซิสต์นะครับ เช่น การปกครองในสมัยเบนิโตนะครับ มุสโสลินีของอิตาลีนะครับ ระหว่างพ.ศ. 2465 ถึง 2486 นะครับ และการปกครองในสมัยอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ของเยอรมนีนะครับ ระหว่างพ.ศ. 2476 ถึง 2488 นะครับ 4 นะครับ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ เป็นระบอบการปกครองที่ อำนาจให้ด้านการเมืองการปกครองอยู่ที่พระมหากษัตริย์นะครับ บุคคลที่มาบริหารประเทศมาจากการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์โดยตรง เป็นระบอบการปกครองที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ ประเทศที่ใช้ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ ในปัจจุบันนะครับก็คือซาอุดิอาระเบีย สวาซิแลนด์ กาตาร์ บรูไนนะครับ ต่อมานะครับ 5 นะครับ ระบอบศาสนจักรนะครับ เป็นระบอบการปกครองที่บุคลากรทางด้านศาสนานะครับ มีอำนาจสูงสุดในการปกครอง รัฐประเทศนั้นโดยตรงนะครับ โดยนำหลักการทางศาสนามาใช้ในการปกครองนะครับ ปัจจุบันการปกครอง ระบอบศาสนาจักรนะครับ มี2แห่ง นั่นก็คือนครรัฐวาติกันซึ่งเป็นศูนย์กลางของศาสนาคริสต์นะครับ นิกายโรมันคาทอลิกนะครับ ผู้ปกครองสูงสุดก็คือพระสันตะปาปานะครับ ซึ่งมาจากการลงคะแนน เลือกของบรรดาพระคาร์ดินัลนะครับ จากทั่วโลกนะครับ ต่อมานะครับ สาธารณรัฐอิสลามอิหร่านนะครับ ซึ่งผู้นำทางศาสนานะครับ เป็นประมุขทั้งฝ่ายศาสนาจักรและอาณาจักรนะครับ มีประธานาธิบดีนะครับที่มาจากการเลือกตั้งทำหน้าที่บริหารประเทศตามนโยบายของผู้นำศาสนานะครับ ต่อมานะครับ เรามาทำความรู้จักกับข้อดีและข้อเสียของการปกครองในระบอบเผด็จการนะครับ ข้อดีนะครับก็คือ 1. การบริหารจัดการหรือการตัดสินใจในเรื่องต่างๆนะครับ สามารถกระทำได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องถามความคิดเห็นจากประชาชนนะครับ ข้อ 2 นะครับ การออกกฎหมายเพื่อแก้ไขวิกฤตการณ์หรือภาวะฉุกเฉินต่างๆนะครับ สามารถดำเนินการได้อย่างทั่วถึงนะครับ โดยไม่ต้องได้รับความคิดเห็นชอบจากรัฐสภานะครับ 3 นะครับ การแก้ไขปัญหาบางเรื่องจะดำเนินการได้ดีกว่าระบอบประชาธิปไตยนะครับ เช่น ปัญหาอาชญากรรม ปัญหายาเสพติด ปัญหาการฉ้อราษฎร์บังหลวงนะครับ เรามาดูข้อเสียนะครับ 1 นะครับ อำนาจในการตัดสินใจขึ้นอยู่กับบุคคลเดียวหรือกลุ่มบุคคลกลุ่มเดียวนะครับทำให้อาจมีการแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้องนะครับ ก่อให้เกิดความถดถอยทางเศรษฐกิจและสังคมนะครับ 2 นะครับ จำกัดและขัดขวางสิทธิเสรีภาพของประชาชน โดยปิดกั้นศักยภาพทางความคิดเห็น ที่เกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศนะครับ และผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับกลุ่มผู้ปกครองนะครับ จะถูกปราบปรามนะครับ 3 นะครับทำให้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถไม่มีโอกาสในการบริหารบ้านเมืองนะครับ 4 นะครับ อาจนำพาประเทศไปสู่ความเสียหาย เนื่องจากต้องรอการตัดสินใจจากส่วนกลาง ประกอบกับส่วนกลางก็ไม่ทราบข้อมูลที่แท้จริงอย่างชัดเจนนะครับทำให้การตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายนะครับ ก็ขอขอบคุณนักเรียนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของครูนะครับ ขอบคุณครับ